มันอยู่ที่เพื่อนก็
ตอนนี้อยู่ร้านเจ๊หนึ่งนะครับ แต่ร้านใกล้จะเสร็จแล้วนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่แล้ว
วันนี้หมึกมีไซส์อะไรบ้าง
มีหลายไซส์เลยอ่ะถึง350เลย มีตั้งแต่200อะค่ะสตาร์ทนะ
วันนี้
มีไม่เยอะด้วยนะ
เปิดได้ยกร้านเลยเหรอ
ไม่ยกร้าน
อ๋อใกล้ใช่ไหม
สามไข่แซลมอน
สามไข่ใช่ไหม อ๋อสามไข่แซลมอนนะนี่ แต่ว่าหมึกตัวใหญ่มากเลยวันนี้ โหดูดิ โห วันนี้มีน้อยด้วยนะครับ
มันตัวใหญ่มันก็เลยน้อย
โอ้ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับหรือจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ ตอนนี้เจ๊หนึ่งก็ จัดร้านเสร็จแล้วนะครับ
เปิดกันด้วยเมนูแรกเลยกับสามไข่บวกแซลมอนนะคะนี่ฉ่ำๆน้ำยำเลย ลูกค้าบอกว่าไปถึงบ้านแล้วยังไม่ได้กินเลยนะ ต้องตามมากินถึงประจวบเนาะ
ใช่ มาประจวบเลยก็ต้องกระโดดมาหา
ร้านเปิด10 โมงนะคะห้างแต่ลูกค้าตื่นบ่าย 2ค่ะอดกิน
อุ้ยบางคนถือบัตรคิวรอยาวเยันนู่นหน้าลิฟต์เลยนะ
<laughs> แข่งกับเชฟอ้อยไง <laughs> แต่เขาดูแลดี take care ดีมากศรีนครินทร์
แล้วฝ่ายจัดการบริหารที่เธอ
ใช่เขาจัดดีมากนี่เขาก็ชวนไปแหละตอนต้องสงกรานต์พี่หนึ่งไม่ว่าง
เอา
มันลงงานคือบ้านเรามันมีนี่แล้วสงกรานต์
โอ้แต่ถ้าสงกรานต์มันก็รถติดนู่นนี่นั่นด้วยการเดินทางคงไม่สะดวกว่า
ใช่เราอ ยู่บ้านเราดีกว่านะ ได้แน่
ของอร่อยไงก็มีคนตามมาไม่ต้องกลัวหรอก ดีนะเรามาถึงก่อน คุณมาแล้ว
ควรจะเดินช่วงเย็นๆนะ
ๆมันร้อน นี่จะเป็นสามไข่บวกแซลมอนนะคะ เรียบร้อย ฉ่ำๆกันไปเลย เปิดเมนูแบบมาตรฐานร้านเลยนะคะสามไข่บวกม่อนจ้า
เมนูแรกเลยนะ
ใช่แล้วมาต่อด้วยลาบหมึกไข่พิเศษเลย
เมนูเปิดเขียงเลยเนี่ย
ใช่ เรียบร้อยค่ะ
ไข่ใหญ่ได้อีก
ไข่ใหญ่
สมุทรปราการส่งเข้าประกวดนะ
<laughs> ใช่ใช่เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
จ้า
ซื้อเอา
ป้ายหน้าค่ะบางร้านถอดป้ายเมนูออกแล้วนะคะ
<laughs> ใช่เมนูไข่รวมไข่
บอกเขาเลยใช่
อันนี้เป็นเมนูลาบนะคะ
เขาถอดป้ายเมนูออกแล้วนะเพราะเหมือนเขา
ลาบหมึกไข่พิเศษ
สู้ราคาไม่ไหวด้วยแล้วก็
เขาไม่อยากขึ้นราคาเพราะมันสูงแล้ว
ใช่นั่นแหละที่
นี่พี่หนึ่งก็ได้เท่านี้แหละมากกว่านี้เราก็ไม่ไหวละ
โอ้โห
แล้วก็ว่ามันสูงละ
ไข่ไม่เล็กนะพูดถึง ไข่ไม่เล็กนะคะ
ว่าลูกค้าบอกว่างานดีมากงานดีมากไม่รู้งานอะไร
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะแม่ค้าก็งานดียำก็งานดี
<laughs>
แซ่บไม่แซ่บให้ดู
ตามมาจนได้นะจนได้กิน
ไม่ได้เรามาตรงนี้เราก็ต้องแหวกให้ได้
โอเคค่ะกระลาบหมึกไข่พิเศษนะคะ ฉ่ำๆไปเลยหมึกไข่แน่นๆ จ้ะเรียบร้อยค่ะ ยั่วๆเข้าไว้ <laughs> หมึกไข่กุ้งสุก หมึกไข่แน่นๆกันเลยนะคะวันนี้มีน้อยนะของดีมีน้อยไข่แน่นนะ บวกกุ้งสุกค่ะ
ฟุกเลื่อนให้ป่าวได้ไหมลูก
อันนี้
อ๋อเดี๋ยวพี่ยัน พี่ยัง
ยันไหนล่ะ
จับกล้องไม่ถูก
เดี๋ยวแอดเพิ่มด้วยไข่ปูนะคะ ฉ่ำๆไปเลยค่ะ กับเมนูหมึกไข่นะคะกุ้งสุกไข่ปูจ้ะ ออนไลน์ก็สามารถสั่งตามก็ได้นะคะเจ๊หนึ่งนี้จะส่งทุกวันจันทร์นะคะแล้ววันศุกร์เรารับแค่5ท่านนะคะเป็นเมนูเป็นแบบเคสพิเศษนะคะสำหรับคนเร่งด่วนแต่ทุกวันจันทร์เรามีจัดส่งนะคะสามารถทักกันได้เลย นี่ เมนูต่อไปนะคะกับเมนูปูม้าสดนะคะบวกแซลมอนนะคะข้าวโพดแล้วก็บวกผลไม้รวมจ้า นี่เป็นปลาร้าเนาะ ฉ่ำๆเลย ผลไม้รวม ฟุกเอามีดเล่มเล็กให้แม่หน่อยดิไม่ ไม่ค่อยถนัดเลยนะเล่มใหญ่ ยำแซลมอนบวกแซลมอนเหรอ เขียนแซลมอนพิเศษก็ได้มั้ง เขียนไปเลย350หรือ400 550
องุ่นจัดเต็มมากนะวันนี้นะ
สวย มีลูกใหญ่กว่านี้นะ ไม่เอากลัวแบบใส่ได้น้อย <laughs> ได้น้อยลูก อันนี้ไม่เพิ่มอะไรแล้วนะคะ หรือจะเพิ่มคะ <laughs> แอดด้วยแซลมอนเพิ่มนะคะ <laughs> จะเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยจ้า เมนูต่อไปจ้ะ เมนูกุ้งสุกหมูยอไข่แดง เมนูเยอะนะ แต่ว่าแค่200 บาทเองนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูกุ้งสุกนะคะ หมูยอบวกไข่แดงนะคะ ข้าวโพดมะม่วงจ้า นั่งตรงเสื่อได้อะลูก จ้ะ ฉ่ำๆนะคะ กับเมนูหมูยอกุ้งสุกนะคะ หมูยอกุ้งสุกไข่แดงค่ะ
จะเป็นกุ้งสดก็ได้ราคาเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยออนไลน์ก็ลอกกันบ้านได้นะครับเมนูนี้อยู่ที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
ได้ค่ะ สามารถสั่ง 200 บาทจ้ะ
200 บาทเองนะครับ
ใช่ค่ะ
200 บาทนี้ทานได้ 2-3 คนเลยนะ
ใช่ค่ะ
จะปลาร้าหรือไม่ปลาร้าก็บอกเจ๊หนึ่งได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า 200ค่ะลูก
เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
เมนูต่อไปจากกับเมนูหอยแครงนะคะไข่ปลาไข่ปู กั้งสุกนะคะแล้วก็บวกแซลมอนจ้า กั้งสุกนะคะ จดเลยก็ได้ ใส่หมึกไข่คิด ปลาร้าไม่ล้าเนาะ ปลาร้าด้วยนะ น้องไปจดให้คุณน้าหน่อยด้วยลูก หมึกไข่กุ้งสุกเอ้ยหมึกไข่กุ้งสด ปลาร้าลูก ผลไม้รวมนะจ๊ะ
ผลไม้รวม
ร้อนมาก นะ ไข่ปู ไข่ปู ต่อด้วยไข่ปลาจ้ะ ไข่ปลา
ยังไม่หมดเหรอเนี่ย
ยางไข่แดง บวกด้วยแซลมอนจ้า คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ6ไหมจ๊ะ
คิวที่7ครับ
7
ฮะ
ได้ครับ
เดี๋ยวยังไม่ถึงคิวเราแป๊บนึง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 
จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูนะคะกั้งสุกนะคะบวกแซลมอนบวกไข่ปลาบวกไข่ปูหอยแครงนะคะบวกไข่แดงเค็มจ้า ฉ่ำๆเลย
แซลมอนหน่อย
จ้า เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยจ้า
เมนูต่อไปจ้ะ
เมนูนี้อยู่ที่ไหนเจ๊หนึ่ง
อันนี้750จ้ะ จ้า
750 บาทนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้า แล้วแต่เราเพิ่มวัตถุดิบอะจ้ะ เมนูต่อไปค่ะ ต้องซูมเยอะนะ เดี๋ยวเขาบอกว่ากุ้งเจ๊อะซูมแล้วถึงใหญ่ <laughs>
น่ากินมาก
นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยค่ะ กับเมนูกุ้งทูโทนบวกไข่แดงนะจ๊ะ จ้า เมนูต่อไปจ้ะ อันนี้200มาดูเมนูต่อไปนะคะ กับเมนูกุ้งสุกแซลมอนไข่แดงจ้า เรามาปิดกันด้วยเมนูสุดท้ายนะคะ ก่อนจะปิดไปเจ๊หนึ่งก็แจ้งนะคะสำหรับเจ๊หนึ่งออนทัวร์นะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ 10 11 12 นะคะ 3 วันเท่านั้นนะคะ เราไปแค่ 3 วัน เดือนสิงหาคมนะคะ เจ๊หนึ่งเน้นอีกทีหนึ่ง FC ท่านใดอยู่ใกล้ๆไกลๆก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือเพจหรือ TikTok นะคะ หรือว่า Facebook เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเหมือนกันเลย นี่ทำกันด้วยกุ้งสุกนะคะสำหรับออนไลน์ก็สามารถสั่งจัดส่งกันได้นะคะ ทุกวันจันทร์นะคะ สามารถทักเข้ามาถามได้เลย สะดวกทุกอาทิตย์ไหนก็แจ้งวันได้เลยนะคะ เป็นวันจันทร์นะคะ เราจะส่งวันจันทร์ของจะถึงไม่เกินวันพุธนะคะ เรามาดูเมนูตัวอย่างกันได้เลย ใครไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรก็สามารถเข้าไปดูหน้าเพจหน้า Facebook ได้นะคะ
เข้าไปดูคลิปได้
คลิปใน YouTube ก็มีนะคะ
ชื่อเมนูก็ตามวัตถุดิบที่ใส่เลย
ใช่ใช่ค่ะ เราจะถามว่าเมนูอะไรเนาะ แต่ถ้าเป็นยกร้านนี่จะแน่นหน่อยนะคะ <laughs> จะเยอะหน่อย เราจะไม่เห็นด้านล่าง นี่จ้ะ ส้มไปหมดเลยนะคะ <laughs> ไข่แดง กุ้งสุกนะคะ บวกแซลมอนนะคะ
ขอแซลมอน
เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้เจ๊หนึ่งต้องฝากไว้กับเมนูนี้เลยนะคะ ฉ่ำๆกันเลยจ้ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอแบงค์500หน่อย
ไม่มี
มีป้าขอซื้อกล่องสักสอง